สบายดีนะทุกคนเนาะก็คือมื้อนี้เราจะมาปิดคอร์สเนาะคอร์ส C C N A จากาทีมง,งานบักจอยไทยแลนด์เนาะก็คือมาเปิดคอร์สที่เะียเกันก็คือมื้อนี้นี้จะเป็นรุ่นที่12มาปิดคอร์สกันเนาะคอร์ส C C N A เราจะมาเจอกันก็คือเรามาจะมาสัมผัสกับบรรยากานที่เพิ่นมีเหียนเนาะแต่ะละคนเพิ่นมีความรู้สึกอะไรเพิ่นตื่นเต้น,นอนะไรเนาะเพิ่นมาแบ่งปันให้กับคนามเล็กๆน้อยนอเนาะเฮาไปชมกันเลยสบายดีเนาะชื่อนีวราบุตรสุวรรณวงศ์เนาะ มาจากบริษัทโคลาว,วหลังจากผ่านเฮียนห้ามือไปกะรู้สึกว่าเข้าใจดีนอ,อาจารย์สอนพื้นฐานดีเพราะว่าเขากบบโบเคยเฮียนโบ,บเคยหูุเรื่องนี้แต่ว่าหลังจากผ่านไปห้ามือกะหู้หลายขึ้นเกี่ยวกับระบบเน็ตเวิร์ก c c n a เนอะอขอขอบใจสบายดีสื่อตอบที่ว่ามาเฮียนน้ำอาจารย์กะรู้สึกว่าามหาได้พัฒน,นาขึ้นหลายเติบทั้งว่าจากที่ว่าโบหงอเกี่ยวกับ routing เนอะ หลายเข้าใจหลายเติบนะยกตลอดระยะเวลาห้าม,มืือที่มีการพึ่งพรมก็ถือว่าเข้าใจดีขอบใจสวัสดีครับผมชื่อไอนะครับไอซ์มิกาสได้มาทํางานอยู่สปะปะลาวก็ดีใจครับที่วันนี้ทางโจลัยเวียงจันทร์ได้มาเปิดหลักสูตรที่น่าสนใจให้กับพี่น้องชาวลราครับผมได้มาเรียนในหลักสูตร cna ก็ประทับใจครับเนื้อหาเข้าใจง่ายเหมาะกับ ผู้ที่สนใจในระบบเน็ตเิรคครับผมเนื้อหาเข้าใจง่ายอาจารย์มีตัวอยา่างทดลองให้ทำเยอะแยะมากมายครับขอบคุณครับสบายดีนะน้องซื้อเทกคุมินทุกสาดีมาจากอ่าไอที่ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ปีซี่ก็ได้มีโอกาสมาเรียนหลักสูตรซอห้าม,มือผ่านมากั่หูซึกมวนแล้วก็ดีใจที่ได้มาเรียนแล้วก็หูอ,ห,อหลาย,ยัางสิ่งเดียวบ่เคยหูเนาะ ถ้าก็อยากเสิร์นส่วนมูเฮือนถ้าใครสนใจก็สามารถเข้ามาเยียน